สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทำผัดสะตอใส่กุ้งนั่นเองครับ ก็คือเป็นอาหารที่จัดจ้านสำหรับผมมากนะครับ เป็นเผ็ดๆเลยใครอยากใส่เผ็ดก็ใส่นะครับ ใครไม่อยากใส่เผ็ดก็ไม่ต้องใส่นะครับ ผมก็เพิ่งเรียนออนไลน์เสร็จก็จะจบด้วยมือนี้นี่แหละครับ มาเรามาดูส่วนผสมกันเลยครับ แล้วก็จะมีสตอ กุ้ง เอ่อ น้ำตาลปี๊บ แล้วก็น้ำมัน น้ำปลา แล้วผมก็จะมีนี่ <coughs> จะเป็นอ่าพริก กระเทียม หัวหอม กะปิตำรวมกันนะครับ จำไว้นะครับ เราแค่เราใส่แค่น้ำปลานิดเดียวเท่านี้นะครับ เพราะว่าแค่กะปิก็เค็มพอแล้วนะครับ ใส่น้ำปลานิดเดียวจบครับ โอเค เรามาเริ่มทำกันเลยครับ เริ่มเลย โอเคครับ เริ่มแล้วครับ ผมก็จะใส่อ่าน้ำมันลงไปนะครับ อืม คนน้อย โอเคครับ แล้วผมก็จะใส่ เอ่อ กะปิ กระเทียม แล้วก็พริก แล้วก็หัวหอมลงไปนะครับ ที่ตำรวมกัน โอ้ เสียงมาเลย โอเค แล้วผมก็จะ คนนะครับ มันผุด อื้อหือกลิ่น กลิ่นหอมอยู่นะครับ กลิ่นใช้ได้เลยนะเนี่ยฮะ โอเค แล้วเสร็จแล้วผมก็จะใส่ พวกนี้ลงไปเลย สตอกับกุ้งครับ ใส่ไป โอ้โห โอ้โห โอเค แล้วผมก็จะคนนะครับ อืม กลิ่นดีอยู่นะครับตอนนี้ กลิ่นสตอแรงมากครับ มันจะไป สามบ้านสี่บ้านวะเนี่ย เขาจะมารุมผมไหมครับ โอ้ นี่ดูสิครับ โอเคครับ แล้วผมก็จะใส่ น้ำตาลปี๊บ ลงไปครับ ลงไป แล้วก็ใส่น้ำปลา กระจิ๋งหนึ่งลงไปฮะ โอเค ผมก็จะมาคนอีกที ครับ กุ้งสุกยากจังเลยนะ ฮะ โอ้โห ทุกคนทั้งกลิ่นกะปิทั้งกลิ่นสตอครับ ใช้ได้เลยนะเนี่ย กลิ่นแรงนะฮะเนี่ย เขาจะมารุมผมอีกไหม กลัวเขา โอเค เสร็จแล้วครับ เราก็จะตักใส่นี่นะครับ อืม โอเคครับ เสร็จแล้วครับ ดูสิครับ หน้าตาสวยมากเลย
เลิศค่ะ
นี่เตรียมอาวุธพร้อมชิมฮะ ชิมตัวนี้ ผมขอชิมแค่กุ้งนะคะ เพราะว่าอย่างอื่นร้อนอยู่เอ้ย เร็วๆสิ นี่ฮะ อืม อร่อยใช้ได้นะเนี่ย โอเค นี่ทำตามสูตรผมเลยนะครับ อร่อยจัดจ้านแน่นอนครับ ใครอยากใส่พริกเยอะก็ใส่นะคะ ผมใส่พริกนิดเดียวเพราะว่า กลัวท้องเสียครับ <laughs> โอเค ก็ ขอบคุณที่เข้ามาชมวิดีโอของผมนะครับ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ ปลอดภัยจากโควิดนะครับ บ๊ายบาย